สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้ยางโทนพระเครื่องนะครับ เป็นช่องที่ให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับพระเครื่อง พระเกจิคณาจารย์นะครับ เหรียญยอดนิยม ดูเก๊แท้เขาดูกันตรงไหนนะครับ ราคาตลาดตอนนี้ไปอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดูเก๊แท้นะครับ ว่าเขาพิจารณาจ่ายเงินกันตรงไหนนะครับ <coughs> วันนี้นะครับ ผมได้เหรียญหลวงปู่หมุนมาหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆนะครับ ของหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ เหรียญนี้นะครับเขาเรียกว่าเหรียญหลวงปู่หมุน หรือว่าหลวงพ่อหมุนนะครับ วัดบ้านจาน หมุนเงินหมุนทองนะครับ หมุนเงินหมุนทอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านนะครับ หมุนเงินหมุนทองนะครับ เหรียญนี้ออกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ ก็มีทั้งหมด สองบล็อกนะครับ ที่คลิปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นบล็อกบางนะครับ อันนี้เป็นเหรียญบล็อกหนา ก็จะมี สองบล็อกประคำ สิบเก้า เม็ดกับ สิบแปด เม็ด เหรียญนี้เป็นบล็อก สิบเก้า เม็ดนะครับ เหรียญหมุนเงินหมุนทองนะครับ ก็จะเป็นหลวงปู่หมุนนะครับ ครึ่งองค์ แล้วมีประคำเม็ดประคำตรงนี้นะครับ ด้านล่างก็จะมีเขียนว่าหลวงพ่อหมุนครับ ด้านหลังก็จะมีเขียนว่าหมุนเงินหมุนทองนะครับ แล้วก็มีต่อโค้ดด้านหน้าตรงนี้ครับ การพิจารณาเนี่ยสำหรับเหรียญบล็อก สิบแปด เม็ดกับ สิบเก้า เม็ดนะครับ ไม่ยากนะนะครับ ไม่ยากพิจารณาได้ทั้งในเลี่ยมแล้วก็พระตัวเปล่าแบบไม่ได้เลี่ยมนะครับ ถ้าแบบไม่ได้เลี่ยมนะครับ เขาจะดูกันที่เม็ดประคำนะครับ เม็ดที่สองเนี่ย เม็ดก็จะเต็ม ไข่ปลาจะเต็มนะครับ เม็ดประคำจะเต็ม นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็น สิบแปด เม็ดเนี่ย เขาจะเหลือแค่ครึ่งเดียวนะครับ แล้วบล็อก สิบเก้า เม็ดนะครับ เขาก็จะแยกกันอีก โบชิดไม่ชิดนะครับ อันเนี้ยชิดคือไม่ชิดขอบ ถ้าโบชิดขอบเนี่ย ก็จะได้รับความนิยมอีกอันดับหนึ่งนะครับ และ สิบเก้า เม็ดเนี่ย เหรียญเขาจะตึงนะครับ ไม่มีผด ไม่มีกากอะไรเลย การพิจารณานะครับ สำหรับในเลี่ยมนะ ดูในเลี่ยมได้เลยนะครับ แล้วเรามาดูเก๊แท้กัน ดูยังไงนะครับ ว่าเหรียญรุ่นนี้พิจารณายังไง โค้ด เห็นไหมครับ ต้องเป็นโค้ดตอกนะครับ อาจจะมีตื้นบ้าง เอียงบ้างอะไรธรรมชาตินะครับ เขาใช้มือตอก เหรียญเห็นไหมครับ เหรียญค่อนข้างตึง แล้วก็เป็นแอ่งนะครับ ไม่บวม พระจะไม่บวมนะครับ ก็ธรรมชาติเหรียญนะครับ ตัวหนังสือคมชัด ดูเม็ดตาในหลวงพ่อนะครับ ผมไหม ลึกบึกเลยนะครับ จมูกของเหรียญรุ่นนี้ รุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ลักษณะนี้นะครับ เพราะว่าเดิมๆที่ปั๊มมาเนี่ยโด่งพอเวลาปั๊มเสร็จก็ใส่ลัง ก็ส่วนที่สูงที่สุดก็จะโดนกระแทกเป็นธรรมชาตินะครับ เรามาดูด้านหลังผมเนี่ยอย่าลืมนะครับให้ความสำคัญกับรูเจาะ เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ รูเจาะเหรียญรุ่นนี้นะครับก็จะไม่ใหญ่มากเห็นไหม เกือบเกือบจะฟิตกับห่วงเลยนะนะครับ รูเล็กนะครับ ด้านหลังก็ธรรมชาตินะครับ ตัวหนังสือคมชัดเจนนะครับ กระแสปั๊มเนี่ย มีนะแต่บางมากนะครับ บางมาก เห็นไหมครับ กระแสปั๊ม พื้นเหรียญมีนะบางมากเห็นไหมครับ แล้วเรามาดูนะครับ ลักษณะตัวตัดรุ่นนี้ นี่เห็นไหมครับ ตัดไม่ขาดครึ่งหนึ่งนี่เห็นไหมครับ เป็นฟันใหญ่ๆพลิกครับ เนี่ยตรงนี้จะมีฟัน เป็นบ้าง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 นะครับ นี่นะครับ แล้วจุดจ่ายตังค์ของผมนะการพิจารณาแบบเนี้ย เหรียญเปล่าเอาแบบว่าดูแบบสัก สามวิพอนะครับถ้าเป็นเหรียญเปล่าเนี่ยผมหยิบขึ้นมาปุ๊บนะครับนี่ ดูตรงนี้ครับตัวตัดตรงนี้ นี่นี่นี่เห็นไหม มีฟันขึ้นมาใหญ่ๆนะทุกเหรียญนะครับ ทุกเหรียญ นี่นี่ตรงนี้เห็นชัดครับเห็นไหม นูนขึ้นมาตรงนี้ครับ ชัดเจนนะ ดูไม่ยากนะครับถ้าเป็นตัวเปล่าเหรียญเปล่ามาอย่างนี้หนึ่งสองสามปุ๊บ พลิกมานี้ครับ ผมซูมให้ใกล้ๆเห็นไหม ตรงนี้เห็นไหมชัดเลย นะครับ เป็นบล็อกสิบเก้าเมตรด้วยนะครับสิบแปดเมตรก็ไม่ใช่ตัดแบบนี้นะครับ แล้วราคาค่านิยมตลาดเหรียญนี้นะครับณปัจจุบันตอนนี้ เดือนมิถุนาปีหกสี่นะครับ ก็อยู่ที่ หลักหมื่นต้นนะครับหมื่นกว่าบาทนะครับไม่แพงมากยังไม่แพง ใครเห็นคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งนะครับอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยจะได้สร้างสรรค์ คลิป ต่อไปนะครับพระในประเทศไทยมีเยอะมากมายนะครับและใครมีอะไรสงสัย ก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับแล้วก็ยินดีรับเช่าพระซื้อพระซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับผมทิ้งไลน์และเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ